วันนี้นะครับเชฟแบงค์มาในเมนูทอดเอ็นไก่ผัดพริกเกลือละครับท่านผู้ชมครับเราต้องเคี่ยวคลนมันบ่อยๆนะครับอย่าให้มันติดกันนะครับโอ้โหเมื่อสุกแล้วก็จะเหลืองอารามแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟขึ้นจานเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหน่ากินจริงๆครับและนี่แหละครับคือเมนูคลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อนดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
เห็นจังวะ
อยู่แบงค์มึงเป็นเพียงก่อนนี่ แม่งสันนิบาตกินมึงเหรอ
กู บอกว่ากูลองวีซ่ากูลองวีซ่า
วีซ่าเพียงอีกโอ้ย
เอาวีซ่าเสกเอาของนะ
ฮึมึงเสกได้พร้อมหอนี่
อืม
มึงลองเสกไปกูเบิ่งดู
ห่วยมึงเอาอยู่ดีเหรอ
เออ
เป๊ะแล้ววะเออ
มึงบอกกับไผ่นี่
ฮะ คาถากู
ฮะ
ซีอิ๊วมาเร็ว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  โอ้ย เอ้า
โอ้ย ก็เป็นน้ำมันซะ
จักว่าหรือว่ากูท่องผิดบ่วะ
ว่ามึงผิดบทนี่
ผิดบทยัง
น้ำมันนี่สิ
เอ้า กันเสกเอาเพียงกะโยนอันนั้นมามันเป็นเพียง
เอาเอาใหม่ดู
เออ เอ้าเบิ่งกูเอาใหม่นู้ ยักษ์กูยังบ่ได้เสกว่ะ มันเคลื่อนหยิบหยิบมาเหมือนกันนะ เอาเบิ่งเลยบาทนี่เมื่อกี้ดิกูเอาซีอิ๊วเลยกูเอาน้ำมัน
เออ
โอ้ย ยังคือมาต่ำเถอะวะ
มึงคือหับบ่ได้หึ
กูบอกว่านี่กูขีดวงกลมไปแล้วนี่เห็นมันมาซองนี้ได้นี่กูเห็นมือนี่เป๊ะคือแต่ก่อนแล้ว
นี่เกือบนี่เอาเอาเอาเป็นยังอีกบัดนี้
ว้าคือนำชาวกล้วยมึงอยากลอง
โอ้กูอยากคือบัดนี้
บัดนี้เหรอ มึงเอาเลยเอาเลยตัวนี้มึงตี มันคนละคาถานี่
เออ มีคาถาโอ้ยพอหมอนี่
บอกกูเจ็บเอว อืม มาเล่นมาสิ ไม่ได้
อืมยังบ่เห็นอยู่ยังอยู่
โอ้ย ตัวนี้แหละบ่ต้องเว้าชื่อก็ได้มันสิมาเอง
อืม โอ้ว่ะ
เป็นได้ แล้ววะ
เข้าท่าขนาดวะ
โอ้โห แม่นแหละตัวนี้แหละตัวโกกินี่แหละที่กูว่านะ
โกกิ
อื
โกกิมา
ม
ไอ้นี่ก่อน
ว่าเรื่องก็เหลือแต่คอกิก๊อกหรือว่า ตัวนี้คุณคาถา
อ้าวคือว่าฮอดกูถ้าคาถามึงนี่
เอ้ากูก็ยังบ่ได้ทอง
ว่าเกลือเป็นหอบ
โอ้ มันไม่เดือ
คาถามึงดิมึงฮอดกูมึงลองเสกเอ็นไก่ดูบ่นี่กูอยากกินวะ
เอ็นไก่เหรอ
เออ
ไม่ เอ็นไก่มาน่าจะแพ็ก
โอ้วะ
เอา
เออก็เก่งนะวะ
ว่ากูเนาะมันเก่งเลย
เอ้าว่าเราก็ครบแล้วก็ ไปเห็นกูกินนะไหมพอดีเลยวะ
เฮ็ด เฮ็ดหยัง
ทอดเอ็นไก่ผัดพริกเกลือไหม
ทอดเอ็นไก่ผัดพริกเกลือ
แมน
บักอันนี้วิชากูท่านได้ขบสูตรซ้ำ
โย ของมาครบแล้วก็ไปเลยละนี่
โอ้ยก็ไปเลยนะ
พอดี กูยังหาอยู่นี่เด้อไปเห็นเด้อมึงเด้อ
เวียกกับบ่เฮ็ดใส่แต่กู
อืมเสียคนงาน
โอ้ยพาลั่น
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเชฟแบงค์มาในเมนูทอดเอ็นไก่ผัดพริกเกลือละครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ขั้นแรกเลยนะครับเราก็นำเอาเอ็นไก่นะฮะมาหมักกับเครื่องปรุงก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โหก็มีซอสหอยนะครับผมแล้วก็ โอ้โหอะไรครับเชฟแบงค์โอ้โหการทำอาหารของเชฟแบงค์นี่มัน สะอาดสะอ้านจริงๆเลยครับเชฟแบงค์เราไปเททำไมตรงนั้นล่ะครับทำไมไม่เทใส่ไก่ล่ะฮะโอ้โห ใส่แป้งเข้าไปแล้วก็ตามเข้าไปด้วยอะไรครับคราวนี้อ๋องานะครับงาขาวนะครับจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะครับผมดูครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมครับจากนั้นเราก็ตั้งกระทะน้ำมันใส่เยอะๆเลยนะครับผมโอ้โหเตาเชฟแบงค์นี่คลาสสิกเหมือนเดิมครับแล้วก็หำแปดเหมือนเดิมมาท่านผู้ชมฮะ หำแปดไม่พอน่าจะหำเหม็นด้วยนะฮะเนี่ยเอาละครับจากนั้นนะครับก็รอน้ำมันเดือดแล้วครับแล้วก็เอาเอ็นไก่นะครับลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหง่ายนิดเดียวนะครับเมนูนี้ ดูสิครับเอ็นไก่นะฮะเราต้องเคี่ยวคลนมันบ่อยๆนะครับอย่าให้มันติดกันนะครับโอ้โหเมื่อสุกแล้วก็จะเหลืองอารามแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห กระทะนี่ไฟแรงเกินไปหรือเปล่าครับเชฟ ดูสิครับเอ็นไก่นะครับทอดออกมาแล้วน่ากินมากเลยนะครับเอาละครับตักขึ้นมาจากนั้นก็เตรียมผัดแล้วครับผมก็มีกระเทียมนะครับผมและก็พริกนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะขั้นแรกต้องผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะครับผมตามไปด้วยพริกซอยนะครับดูสิครับจากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆแล้วครับผมพอเครื่องเทศหอมได้ที่แล้วก็เอาเอ็นไก่นะครับลงไปในกระทะเลยนะฮะโอ้โหดูสิครับหำแปดรอบสองครับ โอ้ผงนัวครับหมดซองไปเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่ผัดพริกเกลือแล้วมั้งครับน่าจะเป็นผัดผงชูรสนะฮะเนี่ยเอาละครับเกลือครับมาแล้วครับโอ้โหใส่เต็มเหนียวจริงๆครับไม่เค็มให้มันรู้ไปแล้วครับจากนั้นเราก็ใส่หอมซอยนะครับโอ้โหเพิ่มสีสันเข้าไปนะฮะแล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟขึ้นจานเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหน่ากินจริงๆครับและนี่แหละครับคือเมนูเอ็นไก่ทอดผัดพริกเกลือแล้วครับท่านผู้ชม
กูคือเก่งแท้วะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มือนี้เชฟแบงค์มีที่เด็ดมาบอกว่าเกมเพียงก็เล่นได้แตกเป็นหมื่นเป็นแสนชื่อเกมชื่อว่าสวีทโบนันซ่าครับ ตามนี้เลยครับ
เกมนี้เขาลือกันว่าพาแตกถึงหลักแสนที่นี่เขาแจกให้ได้หนักมากและยังเอาเครดิตออกมาใช้จริงๆได้ด้วยที่นี่เลยแอป เอฟ จี หกห้า ของแท้มีแอปด้วยนะครับเล่นง่ายๆก็แค่เล่นให้เข้าด่าน free spin และเก็บตัวคูณให้มากที่สุดแนะนำเลยครับสมัครสมาชิกสามร้อยบาทแต่ผมเติมเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้เพิ่มฟรีอีกสองร้อยห้าสิบ บาทเล่นได้หลายรอบมีสิทธิ์ลุ้นแจ็คพอตแตกเกมนี้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีห้ามเล่นนะครับได้แน่นอนที่นี่แอป เอฟ จี หกห้า ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
ของแท้ต้องมีเอสน้ำหนาน้ำครับดอกเตอร์โอ้
โอ้ย
ว้า หัวตุก
อ๋ออ๋อเนี่ยเอาบ่วงมาให้ด้วยนะเนี่ย ควัน
ควันเครื่องซุป
กูบอกว่ามีกูใส่มืออย่างวะ
ถ้ากินกับบักเก็ตเป็นไงวะ
กระดูกอ๋อ อืม
เออ มาเองเขาอยู่
อืมยากไหม
อืมเออ โอ้ย
ว้าว
มาถึง
อืม อืม
เออ
อืม
กับแก้มัน
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมอื
อ
ม
ม
อร่อย
กูเก่งวะ
อืมเก่ง
อืม
เก่งดี
อืม ชิมแม่
น่า
ชิมแม่ชิมแม่ชิมแม่
อ่า อืม
อืม
อืมอะไรเสียบดิ
แขนจ่อง
นั่งกับไปแล้วหมดแดงนี่เนี่ย
ตาแป้งไทยดิ
อืม
อืม ถูกต้อง
อืม
อื
อืม
ม โอ้ฮ้อน
เอ้า อืม
อืม ฮ้อน
อืม อืม
แบบวะ เรื่องก่อนคือมันไม่เรื่องก่อนต้องถามด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เป็นคนอยากกิน
อืมเอ็นไก่ผัดพริกเกลือ
อืม
พ่อเอ็นไก่ผัดพริกเกลือ
แบบ บ้ามาเลย อืม
อืม อืม อืม อืม
ไม่เห็นมึงสู้ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
อืมเอาคุณต่อครับ
อืม
อื
อืม
ม อืม
ว้าว
อืมมึงแสบฮะ
อืม ห่วง
อืม
อืมเค็มบ้าบ้าบ้า
อืม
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 โยโยโยสุเจ้าคือกินหลายได้เลยข่อยก็บ่ได้กินแล้ว
อืม
เยอะ
เรือมึง
อืม
ฝาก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 
อืม
บไหวแล้วมึง
ฝากดรอองเลยนะครับกันมาเห็นดรออง
มึงกล้อง โมแมน
เมื่ออาการจะป่วยครับ
ฝากต้อง
อืม
อืม
ต้องดรอองครับอยู่ซอยหิมน้ำครับเรียบ
อืม โมแมนต้องเซฟแบงโอ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วนี่ครับ
อืม อ๋อ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้ช่องเชฟแบงค์ มีช่องกระทะปิวมิวสิกมีเพลง cover แล้วก็มีเพลงสำหรับถูกต้องนะครับผมฝากคนเราไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมยังลาครับ bye bye
เดี๋ยว สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้กับผมมีเพียงหลาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมักกดใจกดหากดหาใหม่ซ่องเซฟแบงกับเซฟเฮ้ยบ่แม่นเซฟดีหว่ามันเป็นร้องเพลง ต้องกระทะปิวมิวสิกกระทะกระเพครับมื้อนี้
การบ่เก่งปานใดแต่ดูแลใจเจ้าได้แน่นอน
สำหรับมื้อนี้ก็ bye bye ได้ครับ ขอบคุณครับตากล้องคอยจ้องแล้ว
เจ้าโสดบ่ให้อ้ายดูแลหัวใจของเจ้าเบิ่งหนังกินข้าวเป็นหมู่ ความเหงาที่เฮามีอยู่บ่ฮู้สิฆ่าเฮาตายยามใดคันอ้ายได้เจ้าเป็นแฟนรับรองสิบ่นอกใจ ว่าแต่เจ้าประสงค์สิ่งใดสิจัดให้ เป็นแฟนอ้ายน้อ